วันนี้มาเสนอเมนู ผัดสะตอกะปิหมูสับครับผม มาเริ่มทำกันได้เลยครับผม พริกสดหอมกระเทียมครับผม ตามด้วยกะปิครับผม โขลกรวมกันครับผม โขลกรวมกันแค่พอหยาบครับผม จากนั้นนำมาผัดกับน้ำมันครับผม ผัดกับน้ำมันให้เกิดความหอมครับผม เริ่มหอมแล้วตามด้วยหมูสับครับผม นำหมูสับมาผัดรวมครับผม ผัดให้หมูสับสุกครับผม เริ่มมีกลิ่นหอมครับผม ตามด้วยน้ำตาลครับผม น้ำมันหอยครับผม รสดีครับผม คนให้เข้ากันครับผม ตามด้วยสตอผ่าครึ่งครับผม คนรวมกับหมูสับเลยครับผม เริ่มมีกลิ่นหอมครับผม ตามด้วยน้ำเปล่าครับผม เล็กน้อยครับผม หนึ่งทัพพีครับผม ตามด้วยพริกครับผม หั่นซอยครับ ใบมะกรูด ฉีกครับผม คนให้เข้ากันครับผม เริ่มมีกลิ่นหอมโชยมาแล้วครับผม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม พร้อมเสิร์ฟความอร่อยครับผม